กว่ากูจะได้ไปกินข้าวแต่ละวันเนี่ย จะทาอะไรกันนักกันหนา
ทำไมอะมันร้อนแดดมันร้อนเห็นไหมเล่า
มันไม่เห็นจะร้อนอะไรเลยพอพอพอไปไปหิวข้าวไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยทากันแดดก่อนมันร้อนพ่อ
โอ้ ยลีลา
เดี๋ยวก็ดำหรอกโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยอีนะกันแดดอีฟหน้ามันไม่มา
มาเร็วๆ
กันแดดอีฟมันไม่มาเลยทาแบบนี้ได้
เสียเวลาว่ะ น่าเบื่อ
เอารองเท้าใครกูยืมไปก่อนนะ ไปกินที่ไหน
หน้าปากซอยมาเร็วๆ
มึงรีบไปบ้านเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถใครเดี๋ยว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  โอ๊ยมันจะหิวอะไรขนาดนั้น โอ้เดี๋ยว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  โอ้ร้อนมากเลยอะ โอ้ร้อนมากเลยอะแดดร้อนมากดีนะที่ทากันแดดอีฟอะ โอ้โห นี่มึงไปไหนมาเนี่ยมึงไปที่เดียวกับกูมาหรือเปล่าที่รัก
บ่นร้อน
ทำไม เธอ เธอ เธอเห็นหน้าตัวเองหรือยัง เธอเห็นหน้าตัวเองยัง ดู
ทั้งบริษัท เงินเดือนกูก็ได้น้อยสุดกว่าคนอื่นเขา
นี่ไง เดี๋ยวกลับมาขายของก่อนนี่ไงทุกคนดูนะคะผลของการไม่ทากันแดดถ้าเกิดคุณทากันแดดแบบดิฉันหน้าของคุณก็จะได้ใสแบบดิฉันแบบนี้เอามา อย่าลืมนะคะทุกคนอากาศร้อนๆแดดร้อนๆแบบนี้ถ้าไม่อยากหน้าดำแบบนี้ให้ใช้กันแดดอีฟฝาสีส้มเลยนะคะตัวนี้นะคะจ๋าบอกเลยว่าโอ้โหเป็นสุดยอดกันแดดที่ไม่เหมือนกันแดดเลยเพราะว่าใช้แล้วนะคะหน้าไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนักไม่อุดตันพอหลังจากใช้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยหน้ามันจะนุ่มลื่นแบบฉ่ำๆมากนะคะไม่มันเลยและที่สำคัญก็คือสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองใครสนใจกดได้ที่ตะกร้าตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยค่ะไปเอาไปใช้ วันหลังหน้าจะได้ไม่ดำรู้ไว้ด้วย อยู่ๆก็หน้าดำสารแนไม่บอกเลยนะน่ะ
เอาฮอนไหมเสียงมึงอะ เสียงมึงมึงต้องไปโรงพยาบาลน่ะ